ง่วงนะคะ ก็มาต่อนะคะ ก็จากเคสที่ขายมานะคะ13 เคสใช่ไหมคะหนึ่งในนั้นมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่เคยรู้เลยว่าบ้านรวย แล้วก็ เคยทะเลาะกันตอนไปอยู่อเมริกานะคะ ทะเลาะกันถึงขั้นแบบยืนด่ากันข้างถนน ก็เราก็ใช้เวลานานมากในการปรับความเข้าใจอย่างเงี้ยนะคะ ก็กลับมาสนิทกันโดยที่เราไม่รู้หรอกนะคะว่าเขารวยอะไรเงี้ย เราก็เริ่มไปขายเคสแรกกับเขานะคะ ตอนนั้นปิดคุณวุฒิฮ่องกง ครั้งแรกเลยอะฮ่องกงตอนนั้นบริษัทให้ทำ150,000นะคะ ก็วิธีการหนูเหมือนเดิมค่ะ ซอยเคสนะคะ ก็ออกมาเป็นรายละ 20,000 30,000 อะไรเงี้ยนะคะ ก็ ขายมาเสร็จปุ๊บเคสนี้เรารู้แล้วว่าเขามีเงิน เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปขาย 20,000 รู้สึกแบบชิลสบายมาก เราก็เลยลองไปขายเหมือนเดิมค่ะ ขายจากขยับจาก 100,000 เป็น 120,000 พอขายได้นะคะ เพื่อนชื่อแอนนะคะทำเป็นเจ้าของฟาร์มค่ะไก่ไข่ไก่อยู่ที่แปดริ้ว ก็ขายได้เสร็จปุ๊บ อาโกเรียกมาคุยเลย อาโกนี่คือเป็น เรียกอะไรอะพี่สาวพ่อของเพื่อนนะคะ เรียกมาคุยเลยว่าขายอะไรกัน เราก็ ปกติเนี่ย จะกลัวมากเวลาแบบเหมือนขายเสร็จแล้วเนี่ย ทุกคนคงกลัวเนาะแบบ มีคนโทรมา มาอธิบายให้ฟังซิว่าขายอะไรหลานฉันไปอะไรเงี้ย เสร็จเราก็ไปอธิบายเหมือนเดิมนะคะเล่าให้โกฟังว่าอย่างนี้นะคะโกมันเป็นการเก็บเงินในรูปแบบใหม่ที่มีระบบระเบียบเอาเงินฝากเงินกับบริษัท AA เหมือนเดิมแต่ AA จะไปลงทุนในรูปแบบที่ลูกค้าต้องการรับความเสี่ยงบริหารความเสี่ยงให้อะไรเงี้ยพอพูดจบปุ๊บโกบอกงั้นไปทำตัวเลขมาทำหลานทั้งบ้านอ่ะ มีหลานทั้งหมด7คน แล้วก็เดี๋ยวทำของโกด้วยนะแล้วก็เจกด้วย หนูก็ไปทำจากการแค่นี้นะคะ แล้วโกเนี่ยเป็นครั้งที่2แล้วครั้งแรกเนี่ยโกโทรมาอย่างเงี้ยคือกลัวมากมือสั่นเลยไม่อยากรับโทรศัพท์เลยโกแบบจะมายกเลิกกรมธรรม์ฉันบอกว่าฉันจะไปฮ่องกงอะไรเงี้ยนะ ตอนนั้นก็เหมือนกันก็ขายโกได้จากการไปอธิบายให้ฟังว่า โกเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่โกไม่ซื้อนะคะตอนนั้นโกไปเรียกคนมาซื้อเฮ้ยมันดีดีดีแบบนี้ให้ซื้อ อันนี้ก็เลยไปอธิบายให้โกฟังว่าเนี่ยที่หนูขายไปเนี่ยเป็นแบบไหน ก็ขาย เสร็จปุ๊บโกบอกว่าอย่างนั้นทำมาทั้งบ้านละกันหนูก็ทำตัวเลขไปเลยทั้งบ้านนะคะก็ทำเท่าๆกันโกบอกว่าตอนแรกโกคิดอะว่าจะเอาคนละแสนหรือคนละ200,000ดี ก็ทำตัวเลขไปสรุปสุดท้ายก็ เก็บตังค์มาก่อนคือสรุปตัวเลขแล้วนะคะตอนนั้นครั้งแรกที่เก็บ13เคสแรกเนี่ยเก็บ RP พอเป็นเคส ทีหลังเนี่ยเราเริ่มอาโกเนี่ยอายุ6ตอนนั้น61นะคะ61แล้ว เราก็รู้สึกว่าถ้าเป็นพี่ๆพี่จะขายอะไรกันคะ RP SP ทำไมถึงขาย SP โกคือในความรู้สึกนะคะ ตอนนั้นเนี่ยขายโกเพราะว่า ก็ไปนั่งคุยกับโกบอกว่างั้นถ้าเป็นของโกเนี่ย หนูว่าเป็น life อิสระดีกว่า ซึ่งตอนแรกอ่ะหนูก็คิดเหมือนว่าอายุเยอะแล้วน่าจะขาย RP มากกว่า SP นี่ไม่ได้คิดถึงนะคะ <laughs> ไม่ใช่เพราะว่าค่าคอมนะคะแต่ว่าเนื่องจาก รู้สึกว่าเราสามารถบริหารความเสี่ยงลูกค้าในรูปแบบอื่นได้อะไรเงี้ยไม่ใช่ว่า SP ไม่ดีนะคะมันจะตอบโจทย์เป้าหมายเดี๋ยวจะมี แบบ SP ตอนหลัง ก็เลยขายไลฟ์อิสระบอกว่าโกคะคือทุกวันนี้คือโกแบบโตจากศูนย์นะคะเมื่อก่อนแบบเล้าไก่เนี่ยที่ไม่มีนะคะก็เริ่มซื้อที่นะคะมีเล้าไก่ จากแบบตอนนั้นโรคซาร์เข้ามาใช่ไหมคะ เขาก็กู้เงินมาทำเล้าใหม่นะคะ100 กว่าล้าน200 กว่าล้านแล้วตอนนั้นเราก็รู้สึกเฉยๆนะ แต่พอเราขายประกันเรารู้สึกว่าเขาไม่เฉยละ แล้วก็ โกเป็นห่วงอะไรมากที่สุดโกไม่มีลูกไม่มีสามีนะคะแบบเป็นสาวโสด เป้าหมายเหมือนกันกับปุ้มก็คือเที่ยวรอบโลกนะคะก็ แต่โกเป็นห่วงหลานแน่นอนเพราะว่าโกบอกให้ทำตัวเลขมาให้หลานอะไรเงี้ยปุ้มก็เห็นว่าถ้าสมมติว่า เกิดโกไม่อยู่อะไรเงี้ยใครจะจ่ายเบี้ยประกันให้ใครจะแบบคือเขาห่วงหลานอะแล้วเขาจะ transfer เงินเขาในกระเป๋าอะมาให้หลานได้ยังไงก็เลยขายเป็นไลฟ์อิสระ เป็น ตัวหลักแสน จำไม่ได้ละประมาณนี้นะคะ100,000แล้วก็ top up 150,000หรืออะไรประมาณนี้นะคะก็ขายเป็นสรุปก็คือทั้งบ้านเนี่ยนะคะทุกคนขายเป็นไลฟ์อิสระหมดเลยยกเว้นเพื่อนเราคนเดียวคือโกก็ยังจะเท่าเทียมนะโกก็บอกว่าทำให้หลานคนนี้ด้วย100,000แต่เราเห็นว่าเขาเพิ่งทำ SP มานะคะด้วยความน่ารักของเรา <laughs> เราก็บอกว่างั้นไปใส่ top up ละกันก็เลยไปใส่ top up เล่มเก่านะคะก็เลยเก็บมาทั้งบ้านเนี่ยทั้งหมด8เคสก็ประมาณเบี้ยล้านสองเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าเก็บเบี้ยล้านง่ายมาก พอเก็บปุ๊บยังไม่ทันส่งเลยนะคะวันรุ่งขึ้นเข้าโรงพยาบาลก็ admit ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ไข้หวัด สายพันธุ์ A ซึ่งหนักมากไข้หวัดสายพันธุ์ A จะหนักกว่าไข้หวัดสายพันธุ์ B นะคะ แต่ด้วยความเป็นห่วง MDRT Experience ก็คือนอนป่วยอยู่นะคะแต่เรากำเงินไว้แล้วแอปเราก็ยังกำอยู่คือยังไม่ได้ส่งเลยนะคะ แต่ว่าเราก็มาดูกฎเกณฑ์ว่าเฮ้ยมันนับอนุมัติพอออกจากโรงพยาบาลนะคะก็เลยไปตรวจเพราะว่าพอไลฟ์อิสระเนี่ยตรวจทุกเคสเลยเพราะว่าเบี้ยพอเบี้ยหลักแสนปุ๊บก็จะต้องตรวจสุขภาพทุกเคสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้ล้มป่วยหนักอีกครั้งหนึ่ง แต่รู้สึกว่ามันคุ้มมากกับการได้ไป MDRT Experience อยากให้ทุกท่านได้สัมผัสกับบรรยากาศ MDRT Experience นะคะ มันสำคัญยังไงก็คือพอเก็บเบี้ยมาตอนนั้นFYC 450,000 ใช่ไหมคะพุ่งอนุมัติวันสุดท้ายเลยตามจนวันสุดท้ายนะคะก็ไปนอนพักเหมือนเดิมก็ป่วยกลับไปเหมือนเดิมก็จะได้พบกับคือพอ MDRT Experience เนี่ยเขา mix คนไปหมดเลยไม่ได้ไปกับเพื่อนเลยนะคะก็จะไปเจอเพื่อนใหม่ๆทำให้ ได้มีโอกาสเปลี่ยนความคิดจากการมีเพื่อนในครั้งนี้นะคะ ตอนที่ เวลา ในที่นี้มีใครเคยไป convention ไหมคะ เคยไหมคะไป convention พี่รู้สึกยังไงบ้างคะ แบบภูมิใจไหมเป็นหนึ่งภูมิใจมากๆนะคะหนูเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวใหญ่มาก ในแบบ MDRT Experience อะไรเงี้ยแต่ว่าคนกลุ่มนี้ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูแบบ เฮ้ย ตอนนั้นไปรู้สึกจะ FYC ประมาณ 900,000 หน่อยๆนะคะก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันก็แบบโอเคนะเพราะว่าตั้งแต่ทำงานมาก็คือไม่เคย FYC 900,000 เลย พอไป MDRT Experience นะคะ ก็พี่ไลท์นะคะฝั่งขวามือก็ ติด COT COT คืออะไรอะประมาณแบบ3เท่าของ MDRT นะคะหนูเป็นปีแรกที่ติด MDRT พี่ไลท์ติด3เท่า MDRT นะคะพี่ต้อมนี่อยู่ในทัพเดียวกันอยู่แล้วนะคะหยงนะคะปีที่แล้วรายได้ส่วนตัวประมาณ7ล้าน FYC ประมาณ3ล้านกว่า ตัวเล็กยัง 900,000 เล็กกว่าเล็ก แล้วก็ พี่มิ้งเนี่ยนะคะไปนอนด้วยนะคะพี่มิ้งก็สอนอะไรหลายอย่างทำให้แบบเปิดโลกเลยว่า อ๋อการมา MDRT เนี่ย มันไม่ใช่แค่วิทยากรบนเวทีนะ สิ่งที่เราได้ก็คือได้เพื่อนกลับไปแล้วก็ได้แนวคิดจากเพื่อนกลับไปนะคะน็อตกับตุ๊กตา2คนนะคะ2คนปีที่แล้ว7เดือนติด MDRT FYC 2คนรวมกันประมาณ3ล้านเธอเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยกลับมาตัวฟอเลยแบบเฮ้ยเขาทำกันได้ยังไงแล้วหนูโชคดีได้อยู่ในกลุ่มที่ พอ วิชาการเสร็จใช่ไหมคะเขาจะไปดิ้งไวน์กันอะไรเงี้ยแล้วก็ตามเข้าไปแล้วเขาก็จะมีแชร์วิชาการกัน จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถเรียนรู้จากคนใกล้ตัวเราได้นะ แล้วถ้าสมมติว่าเรามีเพื่อนแบบไหนอ่ะอยากให้เราแบบ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆของเขาเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะจะบอกว่าหยงเนี่ยเป็นคนสอน ด้านแนวความคิดอะไรเงี้ยค่ะว่าสิ่งที่แกทำอยู่เหมือนที่บอกก็คือสิ่งที่แกทำอยู่แบบมันตอบโจทย์จริงหรือเปล่า และสิ่งที่หนูได้ในวันนี้นะคะที่แบบเปลี่ยนแปลงมาก็คือหยงใช้คำพูดว่า แกคิดว่าแกจะทำงานแบบเนี้ยไปอีกนานแค่ไหน วันนี้มีแรงทำไมไม่ทำให้มันเต็มที่ ว่าไอจากซูเปอร์สตาร์และดิ่ง MDC นี่เรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นเราสิ้นคิดเหรอเนี่ย ฉะนั้นวันนี้เรามีแรงเราต้องทำมันให้เต็มที่นะคะวันนี้ก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงของหนูอีกครั้งหนึ่ง ทำยังไงอ่ะแล้วคนพวกนี้มันทำยังไงทำไมถึงเก็บได้อะไรเงี้ย เราก็ใช้วิธีการเนียน <laughs> ก็เขาอยู่ไหนกันอ่ะก็เขานัดกินข้าวกันคือกลุ่มนี้นี่หนูจะเกาะติดมากนะคะไปกินข้าวที่ไหนไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะมีแบบ meeting กันไม่ได้บ่อยนะคะก็จะมีพี่ปอนด้วยพี่ปอนที่เป็นวิทยากรนะคะก็อยู่ในกลุ่มเดียวกัน จะไปกินข้าวกันก็จะแชร์เคสถ้าไม่แชร์เคสก็จะคือเราจะได้ความคิดจากเขาอะว่า สมมุติว่า เพื่อนเราอยากได้รายได้อะสมมติรายได้เงินเดือนประจำเท่าไหร่อะ50,000ก็หรูเนาะอะไรประมาณนี้ 50,000 ถ้าแบบ50,000ฉันก็ proud แล้วเขาก็จะมีไอเดียความคิดแบบนั้น ถ้าเรามีความคิดว่าเราอยากได้รายได้เท่าไหร่ต่อปีสมมติอยากได้10 ล้านอะพี่คิดว่าพี่จะขายแบบเดือนละล้านไหม มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะไปเจอพี่วุฒิพี่ทามค่ะพี่วุฒิพี่ทามก็พูดแบบด้วยเสียงน่ารักมากเลย มันดีมากเลยอ่ะสิ้นปีนะเงินเข้าอ่ะ <laughs> เงินเข้าอ่ะสวยๆ33 ล้านปีที่แล้ว ฟังแล้วรู้สึกแบบ อะไรนะคะ33 ล้าน เมื่อก่อนเนี่ยหนูคิดว่าหนูจะทำงาน เพื่อ เที่ยวอย่างเดียว วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าการมีเงินในกระเป๋ามันเยอะๆเนี่ยมันก็ดีเนอะมันก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบแสดงออกทางอย่างอื่นขอให้เรามีเงินก็เพียงพอก็เลยเป็นแนวความคิดที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนทุกวันนี้นะคะ เริ่มเรียนบอกหยงสอนหน่อย ทำยังไงทำไมแกเก็บเคสได้ทำไม ศักยภาพเท่ากันเป็นมนุษย์เหมือนกันสิ่งที่แตกต่างกันคืออะไรสิ่งหนึ่งก็คือเขาเรียนรู้แล้วเขาก็เอามาปรับใช้ในการ อย่างเขาเรียน FCHP นะคะ หนูกลับมาหนูขายไม่ได้แต่เขากลับมาเขาขายได้ เขาแค่ประยุกต์จากสิ่งที่เขาเรียนอะแล้วเอามาใช้หนูก็เลยไปขอเรียนนะคะก็เริ่มเรียนเกี่ยวกับการวางแผนการเงินใหม่ก็คือbalance sheet นะคะ income statement แล้วก็มาวางแผนการเงินให้ลูกค้าใหม่ พอวางเสร็จปุ๊บ ขายไม่ได้เลยกลับมาลูปเดิม ชีวิตมันคือการเปลี่ยนแปลงขายไม่ได้เลยเดือนกุมภามีนาขายไม่ได้เลยนะคะเพราะว่า คือหยงเขาเก่งไงเราไม่เก่งอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ปรึกษาเขาตลอดว่า process อย่างนี้เป็นยังไงเราเริ่มไปพบคนทำตามแบบเขาทุกอย่างเลยนะคะ เขาวางแผนการเงินใช่ไหมเก็บข้อมูลลูกค้า มาวิเคราะห์ใช้โปรแกรมเดียวกันด้วยนะโปรแกรมซื้อมาเลยโปรแกรมวางแผนการเงินวิเคราะห์ลูกค้าให้เขาช่วยวิเคราะห์ เอาออกไปขาย ขายไม่ได้เลย ก็เลยเรียนรู้ก็ไป present ให้หยงฟังหยงก็บอกว่าแก นี่แกจะเป็นนักวิชาการหรือว่าแกจะเป็นนักขายเนี่ย อ๋อ คือจะบอกว่าบางทีเราไม่สามารถเห็นข้อบกพร่องของเราได้ คนใกล้ตัวสามารถบอกเราได้ว่าเราบกพร่องด้านไหน หนูก็เลยเรียนรู้ว่าอ๋อไอการวางแผนการเงินเนี่ยมันก็คือการขายเหรอ ก็เลยกลับมาขายเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่วางแผนใช้เทคนิคการวางแผนการเงินแต่ ไม่ได้วางแผนขนาดนั้นอะ โดยการยิงคำถามลูกค้าให้ลูกค้ารู้สึกว่าเรามีภูมิบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะคะ ก็ทำเป็นที่มาของการ ได้มีโอกาสไปคุยกับ CEO ของบริษัทหนึ่งนะคะ ซึ่ง <laughs> ความเป็นมาคือหนูจบ ABAC ใช่ไหมคะหนูเข้าจะเป็นเด็กกิจกรรมชอบทำอยู่ชมรมเชียร์ลีดเดอร์นะคะเป็นชมรมโรตาแลก พี่คนนี้เขาอยู่ชมรมโรตาแลกตอนนั้นน่ะเขาเพิ่งจัดตั้งบริษัท แบบ no brand มากเลยอะไรเงี้ยเขาก็งบน้อยเขาก็มาจ้างหนูไปเป็นพริตตี้ <laughs> ได้เงินประมาณ400 บาท400นะคะพี่คิดดูว่าบริษัทเขาเล็กขนาดไหน จนวันนี้ค่ะเขาเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วก็เขาลาออกจากการเป็น CEO นะคะเขาก็เลยมีเวลาว่างคุยด้วย วันนั้นขายประกันจำได้เลยเขาไม่มีเวลาว่างแม้กระทั่งแบบคุยโทรศัพท์เราแป๊บนึงอ่ะ เขาแบบเดินผ่านเราไปหนู ตอนมาขายประกันแรกๆเนี่ยนะคะก็ ขายแบบไม่ขายสมมติว่ามีลูกค้าคนนี้เราอยากขายเทคนิคของเราก็คือเราจะโทรเข้าไปหาเขาว่า พี่อ้อมคะหนูตอนนี้อยู่โครงการ FA นะคะ หนู มีหน้าที่ที่ต้องออกไปพบลูกค้าทุกวัน หลักการก็คือจะเอางานไป present ตั้งแต่ process ตั้งแต่เริ่มเปิดการขายจนถึงปิดการขายถ้าพี่อ้อมเนี่ยแบบเหมือนเห็นว่าดีมีประโยชน์อ่ะหนูอยากให้พี่อ้อมช่วยแนะนำลูกค้าคือไม่ได้ขายแบบพูดเหมือนไม่ได้ขายเขาอ่ะแบบอยากให้พี่อ้อมช่วยแนะนำลูกค้าให้หน่อย วิธีการก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะพูดยังไม่ทันจบเลยพี่อ้อมบอกว่าเอางี้ปุ้มพี่แนะนำคนนึงผัวพี่เอง <laughs> ให้ไปขายสามีพี่นะคะก็เหมือนสามีก็โดนเหมือนโดนบังคับให้ซื้ออะไรเงี้ยแต่สามีคนเนี้ยเป็นเพื่อนสนิทกับ CEO คนนี้ แล้วหนูก็ทำการบริการเหมือน nature ทั่วไปคือพบปะดูแลแล้วเราก็จับได้ว่า